สวัสดีค่ะ อ้าว นายกสุดหล่อสวัสดีค่ะ นายกรอกับว่ารอซื่อๆได้อค่ะใส่ตุ่มกบหมานหมานค่ะ อันอีฉันนะบอกค่ะชื่อว่าแม่ยีหลีขี่ไทย อยู่บ้านสวนธรรมสถานพุ่นจังหวัดยโสธรพุ่นน่ะ มื้อนี้นะคะดิฉันนั่นหาคนเกี่ยวข้าว หาข่อยก็บ่หาเอาคนหนุ่มคนสาวดอกข่อยเอาคนมีลูกมีท้องท้องมันใหญ่มันจังบ่กินหลาย มันกินหน่อยๆคนมีลูกนั่น
แม่เอ้ยจะย่างเลยเวทีพุ่น
ข่อยหาได้พุ่น พุ่มไอ้ที่ซื่นพุ่นพุ่มตะเวนตกไอ้ที่ซื่นพุ่นคนท้องนั่น มื้อนี้ได้ข่าวว่าหน้าแม่ยายคอยกับสิหาคือกัน อันจักเป็นเพิ่นมาหือย่างบูหน้าทงแม่ยายคอยนั่น เพิ่นกะสิบ้านเกี่ยวข้าวฉันดอกว่า มานานมาแถมันก็สวยแหละเด้ อันซุ่มแม่ม่านแม่คอยมาละบ่ ถ้ามันกดสวยเติบล่ะ
โอ้ยมาหลายแถพี่น้อง อันเมื่อนี้ก็สิ หาคนเกี่ยวเขาว่าซั่นไม่ใช่หลอยขี่ทีมาหรอกเรื่องอะไรเนาะ
ไอ้ยมาละแม่ยายคอยข่อยอยู่นี่ละ
มาข่อยเอาแต่ผู้บ่าวผู้สาวได้ข่อยมันจังสิเกี่ยวเขาดีมันหยอกกันนะ
เฮ้ยคนท้องข่อย
สาวกับเท้าให้เทค
นานมากมันนานมากสิกินแม่มันก่อนนี่ละ
จะได้หยังกินล่ะแม่ยายหลอยขี่ทีแม่ยายหลีขี่อัน
เอ้ ยบ่ได้หยังหลายดอก
มาล่ะเฮามากินข้าวเฮากินข้าวเจ้าคือเอาน้อยแท้มิตรว่าหาคนเกี่ยวเขา เอากินนี่ล่ะ
โอ้ ยจะแม่นมึงจมหามึงน้ออีแม่ใหญ่หยังก่อเฮ้อแม่ใหญ่หลีขี่ไทยมาละละมันหาขั้นได้ฮอด
กินเรา กินเรา กินเราไปเกี่ยวเกี่ยวละมัดให้แม่น้ำเลยล่ะแม่สิไป
มันค่าท้องปุ้งท้องม่านคัดท้องคัดใส่อื้อโอ้ยหน้ากะไก่หีแม่มันโผดอยู่สวนธรรมสถานเพิ่นมา โคกสำล้านยโสธรมันอยู่ใสละนายก โอ้ย คัดท้องคัดใส่เลย
หลายเนาะ โอ้ยย่างซาๆเลยเด้อเฮ้ยเฮาแฮงหนักท้องอยู่เด้
เป็นหยังคือกินก้อนบานนี่
มาหลายแท้เนาะบาดนี้เนาะ
โอ้ยใจแม่นสมว่ามึงขี่ทีคักเนาะอีหลีขี่ไทย ปีนท้องมันแน่พี่น้องอีไหลขี่ที
อันมันนานมาหลายกูกะสิแตกก่อนแม่มันหล่นแล้วมันท่าท้องท่าใส่
โอ้ยกะข้าหนักท้องหนักใส่อยู่เธอ ตัวสิฮอดเนาะ
อ้าวอ้าวหน้ามันยังคอยเกี่ยวกันละบอกเอานาน โอ้ อีซุ่มไว้หลอกไปรุ่นนี่มันกินหลายอีพวกนี่ข่อยบ่หามันดอกเอาอีทองใหญ่ๆกินบ่หลายนี่ข่อยนั่น เฮ้ยมาแม่มากินข้าวแม่มาหอดมาได้ชัวมันสวยล่ะพี่ป้า
โอ้ยมันได้อย่างน้อมากินอีแม่ยายหลีนี่
จากละโอ้ยทางนี้ก็แห้งนางยากเด้เฮ้ยโอ้ย